คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีนะครับ แล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยเรื่องที่เกี่ยวกับผีกันอีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่คราวนี้เราไปถึงเจาะลึกไปถึงที่ที่ผีอยู่เยอะ นั่นคือป่าช้า
ครับ
แต่ว่าชื่อเรื่องไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับป่าช้าหรือเปล่าครับ นายป่าช้าคืออะไรครับ คุณต้าครับ
ตอนแรกผม เข้าใจผิดนึกว่าสะกดผิดนึกว่าจะเขียนว่าในป่าช้า นะแต่นี่พอเป็นนายก็งงละ
อ๋อ
ทำไมมันเป็นแบบว่าเกี่ยวข้องอะไรหรือว่าเป็นตัวบุคคลหรือว่าเป็นตำแหน่งอะไรสักอย่างครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวอาจารย์รอบทิศอธิบายหน่อยครับ
ครับก็จริงๆนายป่าช้าเนี่ยก็เป็นคำถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆหน่อยรุ่นคุณปู่คุณย่าเนี่ยจะเป็นคำที่คุ้นหูกันมากแต่พอมาเป็นรุ่นเราบางคนถ้าไม่ได้สนใจเรื่องความเชื่อก็จะไม่ค่อยได้ยินกันแล้วนะฮะ คือก็ต้องอธิบายอันแรกก่อนก็คือป่าช้าก่อนป่าช้าเนี่ยทุกคนรู้จักแน่ก็คือเป็นที่ฝังศพ ของศพต่างๆซึ่งสาเหตุที่เรียกว่าป่าช้าเนี่ยก็คือ มันมีความน่ากลัวมากเพราะมันเต็มไปด้วยผีและศพเวลาเราเดินผ่านอะไรที่น่ากลัวเราจะรู้สึกว่าทำไมมันไม่ข้ามสักทีอ่ะมันไม่ผ่านสักทีมันช้าเหลือเกินเขาก็เลยเรียกกันว่าป่าช้าคือมันเดินผ่านได้ช้ามากเพราะมันน่ากลัว
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเติมคำว่านายเข้ามาก็คือหมายถึงนายหรือเจ้านายของป่าช้า เพราะฉะนั้นเจ้านายของป่าช้าในที่นี้ก็คือเจ้านายของผีที่อยู่ในป่าช้า
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปดูหนังอะไรที่แบบมีหมอผีมาทำพิธีในป่าช้าเนี่ยจะต้องมีพิธีการเซ่นสังเวยนายป่าช้า เพราะเขาถือว่าเป็นหัวหน้าของผีตรงนั้นจะทำพิธีเรียกเอาหยดเอาน้ำมันจากผีหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องขอนายป่าช้าก่อน ทีนี้ก็เลยเอามาคุยว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอหรือว่าเขามีหน้าที่อะไรเขาคืออะไรนะครับ
ครับ
ก็คืออย่างแรกก็ต้องอธิบายก่อนว่า นายป่าช้าเนี่ย เดิมทีมันเป็นความเชื่อ เก่าแก่ของคนในภูมิภาคเอเชียซึ่งเรานับถือผีมาก่อน ในช่วงที่เรานับถือผีมาก่อนเนี่ย เราจะเชื่อว่าผีเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้สร้างผู้ชายผู้หญิงเป็นอะไรเหมือนกับเป็นพระเจ้าอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ ผู้ชายผู้หญิงคู่แรกของโลกเนี่ยบางทีก็มีคนเชื่อเขาก็เรียกกันว่ายายกะลาตากะลีอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเคยได้ยินเวลาที่พูดถึงพิธีกรรมในป่าช้าในอะไรเงี้ยยายกะลาตากะลี
อืม
แล้วต่อมาพอเริ่มมีศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์เข้ามาเนี่ย ความเชื่อผีมันก็เริ่มโดนลดทอนลงไป จากกลายเป็นมนุษย์ชายหญิงคู่แรกของโลกตอนนี้ก็เลยเหลือแค่เป็นแค่ ผู้ที่คอยเฝ้าป่าช้าของผีเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายชื่อยายกะลาตากะลีบางทีก็เรียกว่า อะไรอะ ยายสังกษาตาสังกสีอะไรเงี้ยก็จะมีชื่อตามท้องถิ่นของเขาไป
ครับ
แต่หลักๆนายป่าช้าเนี่ยก็คือ ถามว่ามีไหมก็ต้องบอกว่ามีเป็นบางป่าช้า มันจะเหมือนกับมนุษย์นะครับก็คือถ้ามีมนุษย์ไปรวมกลุ่มอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง พออยู่กันไปสักพักมันจะเริ่มมีการหาหัวหน้า ไม่งั้นมันจะวุ่นวายไปหมดคือมันเถียงกันมันอะไรกันวุ่นวายเพราะฉะนั้นผีก็เหมือนกัน ที่ไหนก็ตามที่มีผีรวมกันอยู่เยอะอย่างป่าช้าเนี่ยผีเยอะแน่
ครับ
มันก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเหมือนคนเพราะผีก็มันก็มาจากคนมีทะเลาะกันมั่งมีผีดีผีมั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะต้องมีคนที่ทำหน้าที่คอยมาคุม แต่ทีนี้ตัวนายป่าช้าเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ทำหน้าที่เนื่องจากมันเป็นงานที่แบบ คือพูดง่ายๆคือเป็นงานที่ดู เทวดาเขาคงไม่อยากทำเท่าไหร่ คือมันเป็นงานที่ต้องมานั่งคอยดูผีซึ่งผีมันก็ทะเลาะบ้างบ้าๆบอๆบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่วิญญาณส่วนใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นนายป่าช้ามักจะเป็นพวกเปรต
อืม อืม
เป็นพวกเปรตเป็นพวกอสุรกาย ก็คือเป็นเหมือนกับได้รับหน้าที่มาอีกทีนึงคือเทวดาบางทีเขาไม่อยากจะมาวุ่นวายตรงๆเขาก็ให้ลูกน้องเขามาทำลูกน้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขาก็อาจจะเป็นเปรตเป็นอสุรกายพวกนี้ก็จะมาทำหน้าที่เป็นผู้คุมวิญญาณที่อยู่ในป่าช้า ซึ่งเปรตในที่นี้ก็มีหลายแบบ อาจจะเป็นเวมานิกเปรต คำว่าเวมานิกเปรตก็คือเปรตที่ทำทั้งความดีความชั่วเนี่ยปนๆกัน เปรตพวกนี้ ตอนกลางวันจะเป็นเทวดาตอนกลางคืนจะเป็นผีจะเป็นเปรตที่แบบว่าตัวเละเทะตอนกลางวันก็จะเสวยบุญเพราะว่าเขาเคยทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วก็เรียกว่าเป็นเปรตที่มีกำลังพอสมควรที่จะคุมผีได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นพวกมหิทธิกะเปรตก็คือเปรตที่มีฤทธิ์มากในสมัยมีชีวิตชอบเล่นไสยศาสตร์คาถาอาคมเป็นพระที่เล่นเดรัจฉานวิชาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีฤทธิ์อะไรของเขาในการคุมผีได้หรือบางทีก็ไปเจออสุรกาย สาเหตุที่ต้องคุมผีก็เพราะว่า เมื่อผีมันมารวมอยู่กันเป็นจำนวนมากเนี่ยไอ้ผีพวกเนี้ย ถึงเวลามันก็ เหมือนคนนะฮะพอบางทีมันรวมกลุ่มกันมันเป็นแก๊งมันถ้าเป็นคนก็อาจจะรวมกันไปแว้นรบกวนชาวบ้าน
อืม
แต่พอเป็นผีมันก็จะไปเหมือนกันอ่ะมันก็จะแบบออกไปตามแถวๆนั้นอ่ะมันก็จะไปรบกวนให้คนรอบๆบริเวณนั้นหมู่บ้านแถวนั้นตกใจกลัว หรือว่าเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีนายป่าช้าขึ้นมาเพื่อคุมไม่ให้ผีเหล่านี้ ไปวุ่นวายกับคนอยู่ตลอดเวลามากเกินไปคือ เธอจะออกไปได้เฉพาะช่วงที่มีการทำบุญอย่างเช่น วันพระวันโกนวันอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นพอนายป่าช้ามีการปล่อยผีออกมาเป็นช่วงๆเนี่ย พอคนเห็นผีมาปุ๊บ คนก็จะไปเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นผีที่หลุดออกมาจากนรกเหมือนที่เราเชื่อว่าวันปล่อยผีคือผีหลุดออกมาจากนรกแล้วก็มารับบุญจริงๆอย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่าถ้าอยู่นรกขึ้นมาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาใช้กรรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่สามารถมารับบุญได้เนี่ยก็อาจจะเป็นผีสัมภเวสีทั่วไปที่เร่ร่อนอยู่หรือบางทีก็เป็นผีที่อยู่ในป่าช้าที่ถูกล็อกเอาไว้โดยการคุมของนายป่าช้าแล้วพอเขารู้ว่าวันนี้เป็นวันหลักๆที่ จะมีคนทำบุญเยอะผีพวกนี้มีโอกาสจะได้บุญเยอะเขาก็จะปล่อยออกมาสักครั้งหนึ่ง แล้วพอถึงเวลาพอหมดเวลาเขาก็จะดึงกลับ มันจะคล้ายๆรู้สึกจะมี Ghost Radio ตอนหนึ่งที่เราเคยเล่ากันไปไว้
ครับ
ด้วยที่มีแบบเหมือนผีถูกส่งออกมาแล้วก็ถูกดึงกลับไปผมว่าก็น่าจะเป็นเคสในลักษณะของนายป่าช้าเหมือนกัน
อืมก็เหมือนของต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
ของต่างประเทศที่เหมือนที่เราเคยเล่ากันไป
ครับผมอือฮึนะครับคุณต้าเคย ไปป่าช้าแล้วเคย เห็นอะไรแบบนี้ไหมฮะ การบูชา
ไม่ ค่อยได้มี
นะครับผมเคย
ไม่ค่อยได้มีนะครับ
ได้ยินตอนเด็กๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า โรงเรียนอยู่ติดกับป่าช้านะครับแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบเขารื้อ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะทำลายป่าช้าทุบ ที่เก็บศพโน่นนี่นั่นเพื่อจะทำเป็นแปลงเกษตรนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ ผีหลอกกันทั้งโรงเรียนเลยฮะเก้าอี้ลอยโรงเรียนเลยตอนเด็กๆนะครับโอ้โหตอนนั้นสนุก
อืม
<laughs> สนุกด้วยความเป็นเด็กนะครับก็เลยรู้สึกว่าจำได้ว่าจะเคยมีการแบบเหมือนต้องไปขอขมาป่าช้าแล้วก็เกี่ยวกับนายป่าช้าอะไรพวกนี้แหละครับเคยมีตอนเด็กๆเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ค่อย
อืม ครับ
พูดถึงกันแล้ว
เพราะเดี๋ยวนี้ป่าช้ามันก็ไม่ค่อยเหลือแล้วก็ไปทำเป็นอะไรซะหมด
ครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
เป็น <laughs> ทำเป็นคอนโดช่วงนี้
อืม
ป่าช้าโดนเอาไปทำเป็นคอนโด
ใช่ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ เหมือนเป็นประดับความรู้สำหรับคนที่ เคยได้ยินคำนี้จะได้รู้ที่มาที่ไปกันนะครับนายป่าช้านะครับ ทุกเทปนะครับก็สามารถที่จะสอบถามพูดคุยกันได้กับพวกเราทั้ง3คนนะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันศุกร์ 20:30 นโดยประมาณนะครับเจอกันกับตอนใหม่ๆที่ YouTube นะครับ แล้วก็วันเสาร์ 3 ทุ่มคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจนะครับสดๆเลยแล้วก็เก็บเอาเทปนั้นมารีรันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธ 20:30 นโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับวันนี้พวกเรา3คนไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ